เสียงเครื่องยนต์ของรถกระบะเก่าๆ ดังกระหึ่มฝ่าความเงียบสงัดของราตรี พบ ชายหนุ่มเซลส์แมนกำลังมุ่งหน้ากลับกรุงเทพ หลังจากปิดจ็อบสุดท้ายที่หล่มสัก เวลาล่วงเลยมาเกือบเที่ยงคืนแล้ว เขารู้สึกเหนื่อยล้าเต็มทน แต่ใจหนึ่งก็อยากจะขับให้พ้นเส้นทางสาย สิบสอง ช่วงเขาค้อหล่มสักเสียก่อนฟ้าสาง อีกนิดเดียวนะพบ ข้ามสะพานห้วยตองไปได้ก็สบายแล้ว เขาพึมพำกับตัวเอง แสงไฟหน้ารถสาดส่องไปเบื้องหน้า ตัดผ่านม่านหมอกที่ลอยอ้อยอิ่งราวกับวิญญาณ ทำให้ทัศนวิสัยย่ำแย่ลงทุกขณะ พบเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับสะพานแห่งนี้มันนักตอนนัก ทั้งเรื่องอาถรรพ์ตัวตายตัวแทน หรือวิญญาณที่กระโดดลงไปในหุบเหวเบื้องล่าง แต่เขาไม่ใช่คนเชื่ออะไรง่ายๆ สำหรับเขา มันก็แค่เป็นสะพานคอนกรีตสูงๆ ที่น่าทึ่งในเชิงวิศวกรรมเท่านั้น เมื่อรถวิ่งขึ้นเนินสุดท้าย ไฟหน้ารถก็สาดกระทบกับป้าย สะพานพ่อขุนผาเมือง ห้วยตอง ที่ตั้งตระหง่านอยู่ปากทางเข้าสะพาน และวินาทีนั้นเอง พบก็เห็นเธอ ร่างของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ริมถนนก่อนถึงตัวสะพาน เธอสวมชุดกระโปรงสีขาวเก่าๆ แบบที่คนสมัยก่อนใส่กัน ผมยาวสลวยของเธอเปียกลู่ราวกับเพิ่งผ่านสายฝนมา ทั้งๆที่คืนนี้ไม่มีฝนตกแม้แต่เม็ดเดียว พบชะลอรถโดยสัญชาตญาณ ความคิดในหัวตีกันวุ่นวาย ส่วนหนึ่งบอกให้เหยียบคันเร่งผ่านไปให้เร็วที่สุด แต่อีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นความรู้สึกของคนมีน้ำใจก็ค้านขึ้นมา ถ้าเขามีเรื่องเดือดร้อนจริงๆล่ะ สุดท้าย เขาก็จอดรถเทียบข้างๆ แล้วลดกระจกลง ไปไหนครับคุณ มายืนคนเดียวตรงนี้อันตรายนะ หญิงสาวหันหน้ามา ใบหน้าของเธอนวลซีด แต่ก็ยังคงเค้าความสวย ดวงตาคู่โตนั้นมองมาที่เขาอย่างว่างเปล่า ไปไม่ไกลจ้ะ ขอลงแค่ปลายสะพานนี่แหละ น้ำเสียงของเธอเรียบเย็นจนน่าประหลาด พบลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่แล้วก็พยักหน้า โอเคครับ ขึ้นมาเลย หญิงสาวเปิดประตูหลังแล้วเข้าไปนั่งเงียบๆ พบรู้สึกได้ถึงไอเย็นที่แผ่ซ่านเข้ามาในรถ พร้อมกับกลิ่นดินชื้นคล้ายกลิ่นปลาหลังฝนตกหนัก เขาพยายามชวนคุยเพื่อทำลายความเงียบที่น่าอึดอัด รถเสียเหรอครับ หรือว่า ตรงจุดจุดจุดเธอไม่ตอบ พบเหลือบมองกระจกหลัง แต่สิ่งที่เห็นมีแต่ความมืดของเบาะหลังเท่านั้น เขาไม่เห็นเงาสะท้อนของเธอเลย คงเป็นมุมอับของกระจกละมั้ง เขาปลอบใจตัวเอง รถเริ่มวิ่งเข้าสู่ตัวสะพานห้วยตองที่ยาวเหยียด พบมองเห็นเสาตอมหมอมือหือมาที่ตั้งตระหง่านอยู่ในความมืดใต้สะพาน มันดูเหมือนขาของยักษ์ที่กำลังยืนแบกรับน้ำหนักของทุกชีวิตที่ผ่านไปมาที่สะพาน หมอกเริ่มลงจัดขึ้นเรื่อยๆจนตอนนี้เขามองเห็นทางข้างหน้าได้ไม่เกินสิบเมตร แสงไฟจากรถเหมือนถูกกลืนหายไปในม่านหมอกสีขาว ใกล้ถึงหรือยังครับ พบถามขึ้นอีกครั้งแต่ก็ยังไม่มีเสียงตอบ เขารู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างบรรยากาศในรถมันเย็นเยือกและหนักอึ่งจนหายใจไม่ทั่วท้อง คุณครับ คุณ พบหันขวับกลับไปมองเบาะหลัง แต่ว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น